ฉาบบ้านพี่น้องมาเบิ่งวิธีฉาบบ้าน ฉาบเสร็จก็จะเอาไม้กวาดกวาด ให้พื้นผิวมันเรียบง่ายเนาะนะคะให้มันสวยๆ อีกสักสามวันเราก็ทาสีได้แล้ว สามสี่วันเนาะนะคะ นั่นแหละก็จะทาประมาณสักวันที่เก้าที่สิบเนาะนะคะ สิบสามก็ สองสิบสามก็สงกรานต์แล้ว ก็คงจะทาสีได้ในวันที่เก้าที่สิบเนาะวันนี้วันที่ห้าเนาะ ได้ได้ได้อีกสี่วันสามวันวันที่เก้าน่าจะทาสีได้นะ เพราะว่า วันที่เก้าทาสี สามวันข้างหน้า
ลอง ลองตั้งกล้องนิ่งๆดูครับผม ลองสักห้านาทีครับผมทุกท่านครับว้าว เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำก่อน โอ้ข้างล่างดอกไม้สวยมาก ว้าว ดอกไม้สวยจังเลยสามต้น ว้าว
ข้างในก็ตอกปกปกปก เพิ่นว่าอนาคตเพิ่นสิเรโนเวต <laughs> เรโนเวตเอาหลังนี้ไปโละใส่กับหลังนั้น <laughs> เดี๋ยวสิเอาหลังนี้ไปโละใส่กับหลังนั้นอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดให้ย่างทะลุกันได้เพิ่นว่า อนาคต <laughs> อนาคตเนาะพี่น้องก็คืออนาคต โอ้ย ก็คงสิเป็นต่อเติมซ่อมแซม หาช่องใส่โละใส่กันอาจจะโละใส่กันล่ะ อาจจะดีดถมดินขึ้นโละใส่กันเรโนเวตให้มันย่างเชื่อมต่อกันได้เนาะตอนนี้ก็เอาไป เฮ็ดห้องแอร์น้อยซะก่อนจักสองห้องอนาคตก็อาจจะ เอาตรงนี้เป็นที่รับแขกแต่ว่า สิเฮ็ดโล่งๆอนาคต <laughs> อนาคตก็คืออนาคต เบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ด เอ่อล้าง เอาฟองน้ำลูบเนาะนะคะ เอาฟองน้ำลูบข้างในเพิ่นก็ตอกปกปกปกอยู่เนาะพี่น้อง นั่นก็คือการทำงานของช่างอยู่ข้างในเพิ่นเฮ็ดนำกัน แปดคนนี่ก็เลยแล้วแล้วฉาบนะคะ แปด คน ถ้าไม่ถึง แปด คนก็คงจะไม่เสร็จเนาะ มันก็เป็นงานละเอียดอยู่เดะ เพราะว่ามันมีหลายห้องนะคะ มันก็จะมีข้างในสองแล้วก็ร่องกลางหนึ่งเนาะ มันก็เลยเป็นซอกๆแซกๆอยู่เนาะนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะเห็นหัวเพิ่นป๊อบๆแป๊บๆอยู่ทางในเนาะพี่น้องนะคะ เอาค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ
แน่เราเลย ฮะ ได้ก่อน เพราะมันมันได้หลายอยู่บ่ ฮะ บ่ทันพ่อดิ
<laughs> ค่อยลูบไปเนียนๆไปพี่น้อง ขอบคุณ ค่อยลูบไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อันนี้คือนั่งอยู่ในเรือน อันนี้เฮ็ดเรือนน้อยใส่แอร์ เฮ็ดบ้าน YouTube เรา <laughs> หลังคาแดง บ้านหลังคาแดง เราก็จะค่อยๆกวาดออก ลูบๆแล้วก็กวาดออกเรื่อยๆเนาะนะคะ ไล่ลงมา ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ